ท่านนิคมบุญวิเศษตามด้วยท่านพิสิทธิ์ ลีอาธรรมนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายนิคมบุญวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย กับผมขอหารือดังนี้ครับ จากการที่ได้ลงพื้นที่นะครับ บ้าน หินเพิงครับบางแสนสองนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับของ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่มีปัญหาเรื่องทางเข้า แหล่งท่องเที่ยวท่านประธานครับเป็นดินรุกรังนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ พอตกหน้ากลางคืนครับไฟฟ้าก็ไม่มีแสงสว่างครับเพราะเนื่องจากไม่มีไฟฟ้า มีมิจฉาชีพนะครับขโมยทรัพย์สินของผู้ประกอบการ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาเรื่องขยะครับ ผู้ประกอบการต้องเก็บขยะกันเองนะครับแล้วก็มากองแล้วมาสุมไฟกันเอง ทำให้ภูมิทัศน์การท่องเที่ยวเสียหายครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแลด้วยครับ เรื่องต่อมาครับด้วยนายธนากรนามบุรีนะครับผู้ช่วยสสแล้วก็ ชาวบ้านป่าเป้านะครับได้ร้องเรียนมาว่าถนนเชื่อมระหว่างบ้านดงเย็นตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุงนะครับ กับ บ้านคำชะโนดตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะครับซึ่งเป็น ถนนที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปสักการะนะครับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาถนนเส้นนี้เป็นหลุมเป็นบ่อครับท่านประธานครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือถนนเชื่อมระหว่าง บ้านท่าสะอาดตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินและก็บ้านป่าเป้าตำบลดงเย็นครับ มีประมาณความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับซึ่งซึ่งยังไม่ลาดยางครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยไปดูแลด้วยครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องการร้องเรียนของนางนิตยานางสาวนิตยาจันโสมครับบ้านเล้าหมู่ที่แปดและบ้านหนองขามหมู่ที่เก้าปัญหาเรื่อง หนองปิงครับ เป็นแหล่งน้ำสำคัญในการอุปโภคบริโภคใช้กันมาประมาณสามสิบปีแล้วนะครับพอหน้าแล้ง ก็ไม่มีน้ำเนื่องจากว่าขาดการขุดนะครับขาดการลอกก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลด้วยครับ เครดิตนะครับก็ขอขอบคุณคณะกรรมการพรรคพลังปวงชนไทยนะครับท่านเลขาพรรคท่านกรรมการบริหารพรรคทุกคนนะครับที่ลงพื้นที่กราบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ